ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Thundyzchannel วันนี้ก็มีหนังแปลกๆจะมาสปอยให้ฟังเรื่อง Bad Sister ฉายในปี 2016 เป็นเรื่องราวของแม่ชีสาวที่มาปิ๊งพระเอกหนุ่มสุดฮอตในโรงเรียน ซึ่งถ้าใครมายุ่งกับพระเอกเนี่ยเธอฆ่าตายหมด ก่อนจะไปรับชมสปอยเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หน่อยนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ หนังได้เริ่มเรื่องมาที่เจสันพระเอก เขาเป็นหนุ่มนักดนตรีสุดฮอตในโรงเรียนกำลังถ่ายคลิปตัวเองเล่นกีตาร์ร้องเพลงลงโซเชียล และภาพก็ได้ตัดมาที่ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งหนังเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำให้เห็นนะว่าเธอคือใคร แล้วมันก็จะมีภาพย้อนไปย้อนมา ที่ดูเหมือนว่าเธอไปฆ่าแม่ชีคนหนึ่งตาย แล้วชุดของแม่ชีคนนั้นมาใส่ ต่อมาเจสันได้มาโรงเรียน หลังจากที่ปิดเทอมภาคฤดูร้อนไป ซึ่งพ่อกับแม่เขาเนี่ยก็ลงมาบ่นๆเจสันเรื่องอะไรสักอย่าง ที่ดูเหมือนว่าเจสันเนี่ยได้ไปก่อเรื่องไว้ในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมา เจสันเขามีน้องสาวคนหนึ่งชื่อโซอี้ จากนั้นก็มีแม่ชีรีเบคก้าเธอเป็นอาจารย์อยู่ที่นี่ เดินเข้ามาทักทายพ่อกับแม่ของเจสัน ต่อมาแม่ชีรีเบคก้าก็เข้ามาหาโซเฟีย แม่ชีคนใหม่ที่จะเข้ามาเป็นอาจารย์ที่นี่ รีเบคก้าก็แนะนำอะไรไปเรื่อย และเธอก็ได้พูดตักเตือนโซเฟียว่าแม่ชีที่เนี่ยเขาห้ามแต่งหน้า และยื่นทิชชู่ให้เธอลบลิปสติกออก จากนั้นรีเบคก้าก็พาโซเฟียไปแนะนำตึกเรียนและสถานที่ต่างๆ จนพวกเธอเดินมาเจอกับเจสัน รีเบคก้าก็แนะนำให้โซเฟียรู้จักกับเจสันว่าเนี่ยคือหนึ่งในลูกศิษย์ของเธอ แม่ชีโซเฟียเนี่ยพอได้เห็นเจสัน แววตานี่ก็ลุกวาวขึ้นมาเลยนะ พวกเขานี่ก็ทักทายกันนิดหน่อย พอเจสันเดินออกไปรีเบคก้าก็ได้เล่าให้โซเฟียฟังว่าเจสันเนี่ยเขาเครียดเรื่องที่ผลการเรียนลดลงเพราะช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาเนี่ยเจสันเหมือนจะไปเมาแล้วขับ และเกือบขับรถชนพ่อของตัวเองรีเบคก้าก็ได้พาโซเฟียมาที่ห้องนอน แล้วบอกว่าเธอพักที่ห้องนี้แหละ โซเฟียก็ไม่ได้ติดใจอะไร พอรีเบคก้าออกไป หนังเนี่ยเขาก็ทำให้เห็นนะว่าเนี่ยไม่ใช่โซเฟีย จริงๆแล้วเธอชื่อลอร่า ซึ่งโซเฟียเนี่ยคือแม่ชีที่พี่ชายของรีเบคก้าฝากมา แต่เธอไม่เคยเจอโซเฟียเลยไม่รู้ว่าหน้าตาของเธอนั้นเป็นอย่างไร และลอร่าเนี่ยเธอก็ได้ฆ่าโซเฟีย และสวมรอยมาเป็นครูที่นี่แทน ซึ่งผมขอเรียกเธอว่าลอร่าแทนนะครับ จากนั้นเธอก็ได้เปิดคลิปที่เจสันร้องเพลง และดูเธอเนี่ยจะคลั่งไคล้เจสันมากๆ ถึงขั้นกับจุ๊บหน้าจอโน้ตบุ๊กเลยทีเดียว จนเวลาผ่านไปสักพัก เจสันได้มานั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลง ในห้องที่ลอร่านั่งอยู่ด้วย เธอก็ได้เข้ามาคุยกับเจสัน แล้วก็พูดแบบหวานๆไป ประมาณว่าถ้าเจสันเหงาๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยก็มาหาเธอได้ที่นี่ จนถึงคาบเรียน เจสันนั่งอยู่ก็มีซาร่า ซึ่งเธอดูจะชอบเจสัน แล้วก็พูดอ่อยอะไรไปเรื่อยเปื่อย จนลอร่าเข้ามาในห้อง เธอก็แนะนำตัวว่าเธอเป็นครูมาใหม่ที่นี่ แต่เจสันกับซาร่าเนี่ยก็นั่งคุยกันไม่สนใจ ลอร่าหันมาเห็นท่าทีที่ซาร่าเนี่ยอ่อยเจสัน เธอก็ดูโมโหมาก และเข้ามายึดลิปสติกของซาร่า และจับซาร่าเนี่ยย้ายโต๊ะทันที จากนั้นลอร่าเธอก็ถามพวกนักเรียนว่าเรียนถึงไหนกันแล้วแต่โซอี้เนี่ยเธอก็แนะนำตัวพอลอร่าเห็นว่าโซอี้เนี่ยนามสกุลเดียวกับเจสันก็รู้ว่าทั้งคู่เป็นพี่น้องกันโซอี้บอกว่าปกติเนี่ยเราจะสวดมนต์กันก่อนเข้าเรียนไม่ใช่หรอลอร่าก็บอกว่างั้นให้โซอี้อย่านำสวดเลย พอทุกคนเริ่มสวดกันไปสักพักโซอี้ก็แอบลืมตามมาดูลอร่าก็เห็นว่าเธอนั้นมีอาการแปลกๆจนถึงเวลาพักเที่ยงโซอี้ได้มาคุยกับเจสันว่าครูคนใหม่เหรอนี่แปลกเนาะแต่เจสันเนี่ยก็ไม่สนใจและกำลังคุยแชทกับซาร่าอยู่ ซึ่งดูเหมือนว่าเจสันเนี่ยก็ชอบซาร่าเหมือนกันโซอี้เลยต่อว่าเจสันเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงจนเจสันนั้นหงุดหงิดและเดินออกมาเขามาเจอกับลอร่าเธอก็ได้ถามเจสันว่าซาร่าแฟนเธอหรอเจสันเขาบอกว่าเขาไม่มีแฟนลอร่านี่ก็ดูดีใจเอามากๆและก่อนแยกกันเนี่ยเธอก็ได้บอกกับเจสันว่าฝันดีนะซึ่งมันทำให้เขารู้สึกแปลกๆพอตกกลางคืนลอร่าก็เปิดเพลงที่เจสันร้องอยู่เหมือนเคยเธอถอดชุดออกก็ได้ทำลิปสติกที่ยืมมาจากซาร่าหล่นลงพื้นเธอก็ได้เหยียบลิปสติกแบบร้ายๆประมาณว่าเกลียดซาร่าอะไรประมาณนี้ จนพอเช้าอีกวันเจสันมาถึงโรงเรียนเนี่ยก็มาเจอกับซาร่าทั้งคู่ก็คุยกันซาร่าก็บอกว่าเจสันเนี่ยสักวันเนี่ยต้องดังเหมือนจัสตินบีเบอร์แน่ๆแล้วทั้งคู่ก็จูบกัน แต่ลอร่าเนี่ยดันมาเห็นพอดีแล้วก็พูดต่อว่าทั้งคู่เธอก็บอกว่าเจสันมาสายแล้วให้รีบเข้าไปเรียนพอเจสันเดินออกไปซาร่าก็ได้พูดกับลอร่าว่าพ่อของเธอเนี่ยชอบบริจาคให้โรงเรียนนี้แล้วขู่ให้ลอร่าอย่ามายุ่งกับเธอแต่ลอร่าเนี่ยเธอก็ไม่สนใจหรอกว่าพ่อซาร่าเป็นใครซาร่าเนี่ยก็เดินออกไป ลอร่าโมโหมากเธอกำไม้กางเขนเนี่ยจนเลือดออกเลยทีเดียว หลังจากที่หมดคาบเรียนของลอร่าเธอก็เรียกเจสันมาคุยแล้วบอกว่าหลังเลิกเรียนเนี่ยให้มาหาเธอที่ห้องพักของเธอซึ่งตอนแรกเจสันเนี่ยก็ถามว่าห้องพักอาจารย์เนี่ยนักเรียนเข้าไม่ได้ไม่ใช่หรอลอร่าก็บอกว่าถ้าเขาเชิญแล้วก็ถือว่าเข้าได้จากนั้นลอร่ากลับมาที่ห้องก็มาถอดเสื้อผ้าและทาครีมรอเจสันมาที่ห้องพอเจสันมาถึงก็เห็นว่าประตูไม่ได้ล็อกเขาก็ได้เห็นภาพที่ลอร่ากำลังยืนทาครีมที่มีรูปร่างอันเซ็กซี่จนทำให้เจสันเนี่ยไม่กล้าเรียกและเดินออกไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือแผนของลอร่าและมันก็ได้ผลด้วยเจสันเนี่ยตกกลางคืนถึงกับนอนไม่หลับมัวแต่คิดจินตนาการภาพถึงลอร่าตลอดเวลา พอมาอีกวันที่โรงเรียนลอร่าก็มาพูดกับเจสันประมาณว่าทำไมเธอไม่มาพบเขาตอนที่สั่ง เจสันก็ได้แกล้งพูดไปว่าเขาลืมจนมาถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ซึ่งผมลืมบอกไปนะครับว่าโรงเรียนเนี่ยมันเป็นโรงเรียนประจำ ลอร่าได้มาเห็นว่าซาร่าเนี่ยได้เข้ามาพูดดูสนิทสนมกับเจสันอีกแล้วเธอเลยบอกกับรีเบคก้าว่าป้าเธอป่วยและจะขอกลับไปเยี่ยมป้าหลายวันหน่อย พอกลับมาถึงบ้านโซอี้ก็บ่นว่าครูคนใหม่เนี่ยแปลกมากไม่ให้การบ้านอะไรเลยแต่เจสันก็ทะเลาะกับพ่อแม่เรื่องที่เขาอยากเป็นนักดนตรีแต่พ่อแม่เนี่ยไม่เข้าใจและอยากให้เจสันเนี่ยไปทำอย่างอื่นจนเจสันนะโกรธและเดินออกไปนอกบ้าน ลอร่าก็ได้ขับรถตามมาดูเจสันถึงบ้านเขาได้เห็นเจสันนั่งร้องเพลงอยู่ เธอก็เดินไปแอบดูเจสันแล้วก็ยิ้มกุ้มกิ่มแต่สักพักเจสันก็มีสายของซาร่าโทรมา พอลอร่าเห็นว่าเจสันคุยกับซาร่าเธอก็เริ่มไม่พอใจแต่เธอก็ไม่ได้อะไรแล้วเดินกลับออกไปที่รถลอร่าดูจะหงุดหงิดแล้วก็ดกเหล้าเข้าไปหนึ่งอึกเธอก็เหมือนจะนึกอะไรขึ้นได้และรีบกลับมาที่โรงเรียน เธอเดินเข้ามาที่หอนอนผู้หญิงและย่องเข้ามาในห้องของซาร่าลอร่าได้แอบเอาพันลำใส่ไว้ในหนังสือของซาร่าเหมือนจะหาเรื่องให้ซาร่าโดนไล่ออกอะไรประมาณนี้พอเธอทำสำเร็จแม่ชีรีเบคก้าก็ได้เข้ามาเห็นว่าเธออยู่หน้าห้อง เธอก็บอกว่ามันไม่มีอะไรแค่ได้ยินเสียงแปลกๆเลยเข้ามาดูรีเบคก้าเลยตักเตือนลอร่าว่ามันไม่เหมาะสมจนถึงวันเปิดเรียนหลังจากที่นักเรียนสวดมนต์เสร็จลอร่าก็ได้สั่งให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า34เธอก็ได้เปิดมาเห็นหนังสือของซาร่าที่มีพันลำซ่อนอยู่ซึ่งมันก็เป็นของเธอเองแหละลอร่าเลยได้แจ้งเรื่องไปที่ครูใหญ่ ซึ่งหลังจากที่พวกครูสอบสวนซาร่าไปสักพักครูใหญ่เลยสั่งพักการเรียนของซาร่าแบบไม่มีกำหนดแล้วลอร่าเนี่ยก็ได้พูดเสี้ยมรีเบคก้าว่ามันอาจจะมีคนอื่นที่มีสิ่งเสพติดพวกนี้อีกซึ่งเธอก็ได้พูดประมาณว่าสงสัยเจสันรีเบคก้าเลยสั่งให้เจสันกับ roommate ออกไปรอข้างนอกพอผ่านไปสักพักครูใหญ่ก็เดินออกมาพร้อมขวดเหล้าที่อยู่ใต้เตียงเจสันเจสันนี่ก็งงเลยนะและคิดว่าเป็นของ roommate แต่ roommate เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องซึ่งจริงๆแล้วขวดเหล้าเนี่ยเป็นของลอร่าที่เธอเอาเข้ามาซ่อนในห้องเจสันดังนั้นทำให้เจสันมีความผิดซึ่งเจสันเนี่ยเขาก็เถียงนะว่าไม่ใช่ของเขาแต่ก็ไม่มีใครเชื่อเพราะเจสันเนี่ยเคยทำผิดเกี่ยวกับเมาแล้วขับเมื่อตอนปิดเทอมลอร่าเลยแนะนำว่าเราควรให้โอกาสเจสันเพราะเนี่ยมันก็แค่เหล้าไม่ใช่สิ่งเสพติดให้ทำโทษเจสันแค่ช่วงวันหยุดเนี่ยไม่ต้องกลับบ้านและให้ไปเป็นจิตอาสาเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ซึ่งอาจารย์ทั้งสองเนี่ยก็โอเคและให้เจสันเนี่ยทำตามที่ลอร่าแนะนำ ต่อมาครูใหญ่เนี่ยก็มาชื่นชมลอร่าที่เธอมีเมตตาต่อเจสันหนังก็ได้ย้อนกลับไปถึงตอนแรกที่ลอร่าเนี่ยเห็นคลิปของเจสันร้องเพลงอยู่ในอินเทอร์เน็ตเธอก็ดูจะชอบเจสันมากๆแล้วก็เข้าไปสืบถึงโรงเรียนที่เจสันนั้นเรียนอยู่จนได้รู้ว่ามีแม่ชีคนหนึ่งชื่อโซเฟียกำลังจะย้ายเข้าไปสอนในโรงเรียนที่เจสันนั้นเรียนอยู่เธอก็ได้ทำการเข้ามาทักทายแม่ชีโซเฟียจนสุดท้ายเนี่ยเธอได้ฆ่าโซเฟียทิ้งและปลอมตัวเข้ามาเป็นอาจารย์ที่นี่เพื่อที่เธอเนี่ยอยากจะใกล้ชิดกับเจสันต่อมาเจสันเนี่ยก็ได้มานัดแนะกับน้องสาวว่าให้ไปบอกพ่อกับแม่ว่าเจสันเนี่ยอยากมาเป็นอาสาให้โรงเรียนในช่วงวันหยุดเพราะเขากลัวว่าจะโดนด่าแต่โซอี้เนี่ยเธอก็บอกว่าวันหยุดเนี้ยเธอจะไม่กลับบ้านเพราะรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับลอร่าและจะอยู่จับตาดูเจสันพอถึงวันหยุดเจสันก็ได้หน้าที่มาขุดดินเพื่อปลูกต้นไม้ลอร่าเนี่ยเลยเดินเข้ามาทำทีชวนคุยแล้วมาช่วยเจสันแต่พอคุยมาสักพักเธอก็บอกว่าที่เนี่ยร้อนจังแล้วปลดกระดุมออกเพื่ออ่อยเจสันซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็มีโซอี้แอบมองอยู่ด้วย พอตกคืนนั้นลอร่าได้ย่องเข้ามาที่ห้องนอนของเจสันและได้แอบตั้งกล้องวิดีโออัดคลิปเธอก็ได้ทำการลุกเจสันซึ่งตอนแรกเนี่ยเจสันก็เหมือนว่าไม่อยากทำนะเพราะมันไม่ถูกต้องแต่สุดท้ายทั้งคู่ก็สะบึลือฮื้อกันโดยที่กล้องเนี่ยได้ถ่ายเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดพอตอนเช้าเจสันมาเจอลอร่าเขาก็เหมือนจะทำตัวไม่ถูกแต่ลอร่าเนี่ยก็บอกให้เจสันนะทำตัวเหมือนปกติเพราะถ้าโซอี้รู้เนี่ยเธอจะไปบอกพ่อกับแม่ของเจสัน ต่อมาลอร่าก็ได้ไปที่ห้องนอนของเจสันเพื่อเอาเสื้อผ้าของเขามาดมแบบโรคจิตโรคจิตอยู่ๆโซอี้เนี่ยก็โผล่มาพอดีเธอก็ได้เห็นว่าลอร่าเนี่ยมาอยู่อะไรในห้องของเจสัน เธอก็บอกกับลอร่าว่าเธอมาหาพี่ชายแต่ลอร่าเนี่ยก็บอกว่าให้รีบออกไปเพราะมันผิดกฎโรงเรียน โซอี้มาเจอเจสันเธอก็เห็นว่าเจสันเนี่ยมีอาการแปลกๆดูลุกลี้ลุกลนเธอเล่าให้เจสันฟังว่าเธอไปเห็นลอร่าอยู่ในห้องของเจสันและกำลังดมเสื้อของเจสันอยู่ แต่เจสันเนี่ยก็บอกไม่มีอะไรหรอกมั้งแล้วขอตัวออกไปซึ่งลอร่าเนี่ยก็เห็นที่โซอี้กับเจสันคุยกันเธอก็ดูกลัวๆว่าโซอี้เนี่ยจะทำให้ทุกอย่างมันพังต่อมาหลังหมดวิชาของลอร่าลอร่าก็ได้เรียกโซอี้มาคุยแล้วบอกว่าคะแนนข้อสอบของเธอผิดไปเยอะและได้ให้มาแก้ตอนหลังเลิกเรียนซึ่งโซอี้เนี่ยเธอก็งงเลยนะเพราะเธอค่อนข้างเก่งและคิดว่าตัวเองทำถูกแล้วแต่เธอก็ไม่ได้อะไรพอถึงเวลาที่โซอี้จะมาทำข้อสอบแก้เธอก็ได้ไปเจอกระดาษคำตอบที่วางอยู่บนโต๊ะของลอร่าแล้วลอร่าเนี่ยก็ได้เข้ามาพอดีทำให้โซอี้เนี่ยต้องไปพบกับรีเบคก้าเพราะมีความผิดที่แอบดูคำตอบของข้อสอบซึ่งลอร่าเนี่ยก็จะผิดโซอี้ให้ได้แต่รีเบคก้าก็บอกให้ลอร่าออกไปก่อนเธอก็ได้ทำการตักเตือนโซอี้แต่โซอี้ก็บอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะดูกระดาษแผ่นนั้นนะมันถูกวางไว้อยู่แล้วและยังบอกอีกว่าลอร่าเนี่ยดูแปลกๆแต่รีเบคก้าเนี่ยก็ไม่สนใจแล้วบอกว่าลอร่าเนี่ยเป็นครูที่ดีมากๆโซอี้ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อทั้งคู่แยกย้ายกันต่อมาเจสันได้มาไถ่บาปที่โบสถ์ในสิ่งที่เขาทำในคืนนั้นเขารู้สึกผิดมากๆที่ไม่มีอะไรกับแม่ชีแต่อยู่ๆลอร่าเนี่ยก็เดินเข้ามาในห้องและได้ทำการสะบือรือฮื้อกันอีก ต่อมาบิชอปพี่ของรีเบคก้าได้เข้ามาหาที่โรงเรียนพวกเขาก็ได้พูดถึงแม่ชีโซเฟียคนที่บิชอปเนี่ยเป็นคนฝากมาโซเฟียเนี่ยก็คือแม่ชีที่ลอร่าฆ่าตายและเธอก็ปลอมตัวเข้ามานะครับเผื่อใครลืมลอร่าเนี่ยออกมาเห็นก็ได้รีบเดินแอบออกไปเพราะกลัวว่าความจะแตก บิชอปได้เล่าถึงโซเฟียซึ่งมันค่อนข้างต่างจากลอร่ามากๆรีเบคก้าในเรื่องงงเธอเลยจะไปตามลอร่ามาหาบิชอปแต่เธอเนี่ยก็เห็นลอร่าที่มีท่าทางรีบๆกำลังจะขึ้นรถลอร่าบอกว่าเธอได้รับสายว่าป้าเธออาการแย่และกำลังจะรีบไปดูป้าอย่างด่วนรีเบคก้าเลยไม่ได้อะไรและให้เธอรีบไป ตัดมาที่บ้านของเจสันซาร่าได้ส่งข้อความมาหาว่ามีปาร์ตี้กันที่บ้านให้เจสันมาหาด้วย เจสันเลยลงไปคุยกับพ่อแม่ว่าขอไปปาร์ตี้ที่บ้านซาร่าได้ไหมแต่พ่อแม่เขาเหมือนจะไม่โอเคเพราะเจสันนะเคยไปเมาแล้วขับจนพวกเขาเนี่ยทะเลาะกันไปเลยเถิดเจสันไม่พอใจและเดินออกไปจากบ้านแล้วรีบเดินไปปาร์ตี้ที่บ้านของซาร่า ลอร่าที่มาจอดรถอยู่ในบ้านเจสันเนี่ยก็ได้ขับตามเจสันออกไป พอเจสันมาถึงซาร่าเนี่ยก็ชวนเข้าห้องทันทีขณะที่ทั้งคู่กำลังจูบกันเจสันก็ได้คิดถึงภาพของลอร่าทำให้เขาขอตัวกลับบ้านและถือเบียร์ออกมาด้วยจนมาเจอกับตำรวจเจสันก็กำลังโดนตำรวจต่อว่าลอร่าก็ขับรถมาพอดีแล้วมาพูดไกล่เกลี่ยแล้วบอกว่าเธอจะพาเขากลับเองตำรวจเลยปล่อยเจสันไปเจสันบอกกับลอร่าว่าเขาเข้าบ้านไม่ได้เพราะสัญญากับพ่อแม่ไว้ว่าจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์หลังจากที่เกิดเรื่องในตอนนั้นตัดมาที่พ่อกับแม่ของเจสันพวกเขาได้คุยกันจนพ่อเนี่ยเริ่มใจอ่อนและดูจะเข้าใจลูกมากขึ้นและขอตัวออกไปตามหาเจสันข้างนอก ลอร่าพาเจสันมาที่คอนโดเธอก็ได้ทำการอ่อยเหมือนเดิมแต่รอบนี้เจสันไม่เอาด้วยแล้วบอกว่าเรื่องพวกนี้มันผิดเขาก็บอกอีกว่าลอร่านี่แหละคือตัวปัญหาแล้วก็เดินออกไปลอร่าเนี่ยเธอก็ดูจะคลั่งเลยทีเดียวเจสันได้เดินออกมานั่งอยู่ริมถนน พ่อของเจสันเนี่ยได้เข้ามาพอดีเขาลงมาพูดกับเจสันว่าเขาเข้าใจลูกแล้วและยอมให้ลูกทำในสิ่งที่ต้องการคือเจสันเนี่ยเขาอยากเป็นนักดนตรีอะไรประมาณนี้นะพอเช้าลอร่าที่นอนร้องไห้อยู่ในรถแล้วมาจอดนอนหน้าบ้านเจสันทั้งคืนเธอก็ตื่นมาและเห็นว่าคนในบ้านเนี่ยกำลังไปโรงเรียนและเธอเนี่ยก็ได้ขับรถออกไปโซอี้เห็นรถของลอร่าเธอเหมือนจะจำรถได้พอมาถึงโรงเรียนโซอี้ก็มาจดทะเบียนรถของลอร่าเธอลองไปตรวจสอบดูก็พบว่ามันเป็นทะเบียนปลอม เจสันเนี่ยได้เข้ามาในห้องก็มาพบว่าลอร่าเนี่ยกินยาฆ่าตัวตายนอนอยู่บนเตียงเขาก็ตกใจมากแล้วพยายามจะผายปอดแต่จริงๆแล้วลอร่าเนี่ยก็แค่แกล้งหลับแล้วก็บอกกับเจสันว่าเจสันเนี่ยช่วยชีวิตเธอแสดงว่าเจสันเนี่ยรักเธออยู่นะอะไรประมาณนี้และเจสันเนี่ยเขาก็ได้ขู่ลอร่าว่าจะไปฟ้องครูใหญ่แต่ลอร่าเนี่ยก็บอกว่าเอาเลยเรื่องอื้อฉาวของเขาเนี่ยคนจะได้รู้กันทั่วว่าเจสันเนี่ยไปสะบลือเฮ้ยกับแม่ชี และเธอเนี่ยก็ได้เดินออกไปจากนั้นก็มีสายของโซอี้โทรมาหาเจสันบอกว่ารถที่จอดหน้าบ้านเราเมื่อเช้าเนี่ยน่าจะเป็นรถของลอร่าแต่เจสันเนี่ยเขากำลังคิดถึงเรื่องอื่นอยู่เลยไม่ได้สนใจที่โซอี้พูดแล้ววางสายไปพอถึงคาบเรียนขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังสวดมนต์กันอยู่อยู่ๆรีเบคก้าก็พาซาร่ากลับมาที่ห้องเรียนซึ่งนั่นน่ะทำให้ลอร่าไม่พอใจแต่รีเบคก้าเนี่ยก็ให้เหตุผลว่าพ่อของซาร่าเนี่ยบริจาคให้โรงเรียนเยอะ ทำให้มีคำสั่งจากคณะกรรมการว่าให้ซาร่าเนี่ยกลับมาเรียนได้ตามปกติลอร่าได้กลับมาเห็นว่าเจสันเนี่ยกำลังคุยกับซาร่าอยู่เธอเลยเรียกเจสันคุยส่วนตัวเธอบอกไม่อยากให้เจสันเนี่ยคุยกับซาร่าแต่เจสันเนี่ยก็ไม่ได้สนใจและเดินออกจากห้องแล้วมาพูดยั่วประสาทลอร่าประมาณว่าคืนนั้นกับซาร่าเนี่ยเขาประมาแล้วจะลองกันใหม่คือตั้งใจจะให้ลอร่าเห็นซึ่งนั่นก็ทำให้ลอร่าคลั่งและเธอก็เหมือนจะคิดอะไรได้ ในคืนนั้นขณะที่ซาร่ากำลังอาบน้ำอยู่เธอก็ได้จับหัวซาร่าเนี่ยโขกกำแพงมาหลายทีจนเธอตายและเธอก็ได้จัดฉากเหมือนว่าซาร่าเนี่ยลื่นสบู่หัวฟาดพื้นตายจนผ่านมาอีกวันเจสันก็ได้ถามลอร่าว่าเนี่ยใช่ฝีมือเธอใช่ไหมแต่เธอก็บอกว่าเธอไม่รู้เรื่องตำรวจบอกเป็นอุบัติเหตุแล้วลอร่าก็ได้เอาคลิปที่เธอแอบถ่ายไว้ตอนนั้นให้เจสันดูเธอก็ขู่เจสันว่าให้ทำตัวดีๆไม่งั้นเธอจะเอาคลิปลงในเน็ต เจสันเขาก็บอกว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยลอร่าก็จะเสียหายด้วยแต่เธอก็ไม่สนใจเพราะชีวิตเธอมันพังไปแล้ว เธออยากไปจากที่นี่และให้เจสันนะไปกับเธอด้วย จนถึงวันหยุดเจสันเนี่ยกำลังกลับบ้านลอร่าก็บอกกับรีเบคก้าว่าป้าของเธอตายแล้วเพื่อจะหาเรื่องไปหาเจสันในคืนนั้นบ้านของเจสันเนี่ยก็ได้มาทานอาหารกัน ลอร่าได้ตามมาที่ร้าน แล้วทำมาเป็นเข้ามาทักทายพ่อแม่ของเจสัน แล้วพ่อแม่ของเขาเนี่ยก็ชวนเธอมานั่งทานอาหารที่โต๊ะด้วยกัน ลอร่าก็ได้เอาโทรศัพท์ขึ้นมาวางบนโต๊ะเพื่อเป็นการขู่เจสัน พวกเขาก็คุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อย ลอร่าเนี่ยก็แอบลูบขาเจสันตลอด ต่อมาที่รีเบคก้า เธอโทรหาโรงพยาบาลที่ลอร่าอ้างว่าเธอไปเยี่ยมป้าบ่อยๆ รีเบคก้าได้ทำทีโทรไปถามว่ามีคนไข้เสียชีวิต ชื่อฟรานซิสบ้างไหม ซึ่งฟรานซิสเนี่ยเป็นชื่อของป้าลอร่าที่ลอร่าอ้างนะ แต่พนักงานเนี่ยก็บอกว่าไม่มี นั่นก็ทำให้รีเบคก้าเนี่ยเริ่มเอะใจ ต่อมาที่โซอี้ก็มาคุยกับเจสัน เจสันก็เลยเล่าทุกอย่างให้เธอฟัง ซึ่งโซอี้เนี่ยก็คิดว่าลอร่าเนี่ยไม่ใช่แม่ชีโซเฟียตัวจริง เธอเนี่ยก็คิดว่าเธอจะส่งเรื่องนี้ให้ตำรวจ แต่พวกเขาเนี่ยยังมีหลักฐานไม่มากพอ เจสันเลยบอกว่าในห้องของลอร่าเนี่ยมีโน้ตบุ๊กอยู่ พออีกวันขณะที่ลอร่ากำลังเดินเดินอยู่รีเบคก้าก็มาเรียกเธอไปคุย ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับเจสันกับโซอี้ที่พยายามงัดเข้าห้องของลอร่ารีเบคก้าก็ได้บอกว่าเธอรู้หมดแล้วนะว่าลอร่าหลอกเรื่องป้า และคิดว่าเธอคงหลอกอีกหลาย ๆ เรื่อง เธอเลยถามลอร่าว่าลอร่าต้องการอะไรกันแน่ แต่เธอเนี่ยก็แถไปเรื่อยนะไม่ยอมรับความจริงจนรีเบคก้าเนี่ยจะโทรหาครูใหญ่ ลอร่ามาแย่งมือถือเธอและใช้โคมไฟฟาดสลบไป ทางด้านของเจสันกับโซอี้หลังจากที่งัดเข้าห้องได้ ก็ได้มาเปิดโน้ตบุ๊กดู ซึ่งในนั้นเนี่ยมีไฟล์รูปของเจสันอยู่ในเครื่องเต็มไปหมด พวกเขาจะเข้าอีเมลแต่ก็ติดรหัสผ่าน แล้วโน้ตบุ๊กของลอร่ารีบมาหารีเบคก้าที่ห้อง แต่ลอร่าเนี่ยล็อกห้องไว้ พวกเขามาเคาะเห็นว่าไม่มีคนเปิด เลยมาตามหากันในโบสถ์ต่อ ลอร่าตามพวกเขามา และหยิบของบางอย่างไว้เป็นอาวุธ โซอี้กับเจสันเนี่ยก็บอกว่าเขารู้หมดแล้วว่าเธอไม่ใช่แม่ชีตัวจริง แล้วก็พูดชื่อลอร่าออกมา ซึ่งทั้งเรื่องเนี่ยทุกคนจะเรียกลอร่าว่าโซเฟียนะครับ พวกเขาได้ตามหารีเบคก้ากันต่อ โซอี้ก็ได้โดนลอร่าเนี่ยเอาเหล็กฟาดจนล้มไป ส่วนเจสันเนี่ยก็ถูกเตะอัดไข่ ขณะที่โซอี้กำลังจะโดนลอร่าฆ่า รีเบคก้าเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน และลอร่าเนี่ยก็ถูกเจสันใช้ไขควงที่เขาพกมางัดห้องของลอร่าแทงไปที่กลางหลังจนตาย จนถึงวันเรียนจบ พ่อของเจสันก็ได้ซื้อกีตาร์มาให้ พร้อมกับมอบรถของเขาให้เจสัน เจสันเนี่ยก็ได้เล่นกีตาร์ตัวนั้น แล้วหนังก็จบ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Bad Sister แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไป 4.9 คะแนน เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ